สวัสดีครับ บริษัทสาติเกอร์จะมาแนะนำวิธีการ add เครื่องตัด Graphtec หลายๆเครื่อง ในกรณีใช้คอมพิวเตอร์สั่งงานในตัวเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม เอ ไอ หรือ Illustrator ขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำไฟล์ที่เราต้องการที่จะสั่งตัด test ทดลอง คืออันนี้ผมจะทำทดลองเป็นการใช้ไฟล์วงกลมก่อนนะครับ ก็คือเราก็ทำไฟล์วงกลมขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับทำไฟล์วงกลมขึ้นมาชุดหนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือเราก็เข้าโปรแกรม Cutting Master สี่ คือโปรแกรมเครื่องตัดนะครับ คือเราไปที่ไฟล์ Cutting Master สี่ แล้วไปที่ Cut Plot นะครับสักครู่นะครับโปรแกรมจะเด้งขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ อันนี้กรณีที่ว่าเรามีเครื่องอยู่แล้ว เราให้ทำการลบไปก่อนเพราะเราต้องการ add เครื่องตัดหลายๆเครื่องก็คือลบตัวที่เก่าที่มีอยู่ก่อน ลบออกไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เปิดเครื่องเครื่องที่ที่เราทำการ add คือปรินเตอร์ตัวเครื่องตัดตัวแรกนะครับ คือเราก็ปิดเปิดเครื่องตัวแรกขึ้นมาก่อนหนึ่งตัว ก็คือตัวที่ผมจะทำการ add ก็คือเมนคุน ซี อี หกพันหกสิบ พัทนะครับ อ่าเราก็เลือกรุ่นให้ตรงกับที่เราต้องการ add เสร็จปุ๊บเรากด next นะครับแล้วเสร็จปุ๊บอ่ามันจะเป็น ยู เอส บี นะครับ แต่เราต้องเลือกเป็นให้เป็นปรินเตอร์นะครับ ก็คือกดสไลด์ลงมาอ่าสังเกตดูครับ จะเป็น ยู เอส บี printer ศูนย์นะครับ แล้วก็กด printer ศูนย์ หนึ่งทีนะครับ แล้วกด finish อ่า เราจะได้เครื่องตัดหนึ่งตัวแล้ว อ่า ตัวที่สองก็คือเราก็เปิดเครื่องเครื่องที่สองที่เราจะทำการ add นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำการ add ตัวหนึ่งคือเข้าไปที่ add อ่า device นะครับ ก็คือกดหนึ่งที แล้วไปเลือกรุ่นที่เราจะทำ add ตัวที่สองอ่านะครับ ก็คือตัวที่สองผมจะ add เป็นรุ่น ซี อี เจ็ดพันหกสิบ นะครับ ก็คือเราเลือกเป็นรุ่นในตรงกับรุ่นที่เราทำการ add เสร็จปุ๊บเรากด next นะครับ เพื่อทำการสแกน driver ของเครื่องตัวนั้นก็หาครับ อ่าขั้นตอนต่อไปคือก็จะขึ้น ยู เอส บี เหมือนเดิมนะครับคือเราก็เลือกให้เป็นปรินเตอร์หนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีสามเครื่องสี่เครื่องมันจะขึ้นมาเรื่อยๆครับ เป็นปรินเตอร์สองที่สามที่สี่แล้วแต่นะครับ แต่คือทำการ add printer ต้องเปิดทีละเครื่องนะครับ ก็คือเราเลือกปรินเตอร์หนึ่งก่อน เสร็จปุ๊บเครื่องทำการลิงก์หากับเครื่องเจอแล้ว เสร็จปุ๊บแล้วก็กด finish นะครับ อ่า คือเราจะขึ้น อันนี้เราใช้ส่งตัดกับเครื่องตัดสองเครื่องนะครับ ก็คือจะรุ่นก็ขึ้นจะแตกต่างกันคือ ซี อี หกพัน กับ ซี อี เจ็ดพัน นะครับ อ่า หน้านี้เราก็จะพับลงไป ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็มาเลือกเครื่องที่เราต้องการที่จะส่งไปตัดนะครับ คือเราจะเลือกส่งไปเครื่อง ซี อี หกพันหกสิบ พัทก่อนนะครับ แล้วก็เลือกติ๊กที่ ซี อี หกพันหกสิบ พัทนะครับ แล้วก็มาตัวที่ Layering นะครับ คือเราไปเลือกเช็คดูว่าที่เราส่งเครื่องไปถูกกับเครื่องที่เราส่งไหมก็คือ ซี อี หกพันหกสิบ พัทนะครับ เราเช็คเราส่งตรงแล้วเราก็กด send ไปนะครับ เครื่องทำการส่งไปหาเครื่องตัดนะครับ อ่า แล้วกรณีที่จะเป็นไฟล์ตัวเดียวกัน เราจะส่งตัดอีกเครื่องหนึ่งเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับโดยที่การที่เลือกว่าเป็น driver ของรุ่น ซี อี เจ็ดพัน หกสิบ นะครับ เสร็จปุ๊บจะขึ้นเป็น layer ของ ซี อี เจ็ดพันเจ็ดสิบ หกสิบ นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วกด send เหมือนเดิมครับ เครื่องจะส่งไปหาเครื่องตัด
และเครื่องก็ทำการตัดทั้งสองเครื่อง การ add เครื่องเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ฝากติดตามคลิปดีๆจากบริษัทสาธิเกอร์ ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ